วันนี้เราจะมารีวิวกล้องตัว V สามแปดศูนย์ Pro กันนะคะ นี่คือลักษณะตัวกล้องค่ะ กล้องรุ่นนี้จะใช้แอป V สามแปดศูนย์ Pro นะคะ ก่อนการเชื่อมต่อทุกครั้งต้องกดรีเซ็ตกล้องด้านหลังก่อนค่ะ อันนี้คือหน้าตาของแอป V สามแปดศูนย์ Pro นะคะ
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น จุดร้อนในการสร้าง
ถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อไม่ได้ให้กดย้อนกลับไปนะคะ แล้วก็ให้กดไปที่อุปกรณ์ใกล้เคียงค่ะ อันนี้ให้เลือก WiFi สองจุดสี่ จี นะคะ Confirm ค่ะ
การเชื่อมต่อ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ให้ลูกค้าตั้งรหัสผ่านนะคะ ตั้งรหัสผ่านที่จำได้อะค่ะ ก็ confirm ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ